สวัสดีครับ ผมวินจากเว็บทะเบียนประมูล บี เค เค นะครับสำหรับวันนี้ผมมีนัดเปลี่ยนป้ายให้ลูกค้านะครับ ราคาป้ายที่เราจะไปเปลี่ยนให้วันนี้มีมูลค่าสูงถึง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาป้ายสูงขนาดนี้รถจะขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่รถกันแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Porsche รุ่น เก้าเก้าสอง Turbo S หกร้อยห้าสิบ แรงม้า ค่าตัวของเจ้าคันนี้ราคาเบาๆก็อยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านบาท ก็เหมาะสมกับทะเบียนสวยๆแบบนี้ หลายคนสงสัยว่าทะเบียนนี้แพงเพราะอะไรลองมาดูกันนะครับ ป้ายนี้นะครับเก้านำหน้าก็คือก้าวหน้านะครับกจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับและ แปดแปด นะครับเป็น Infinity นะครับร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุด และที่พิเศษสุดๆก็คือผลรวมและความหมายของเลขนี้นะครับดีมากนะครับระดับ ห้า ดาวเลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับป้ายทะเบียน หรือต้องการป้ายทะเบียนนะครับ สามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ ทะเบียนประมูล บี เค เค นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ